จากในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้ทำรีวิวเปรียบเทียบรถแนว Adventure หนึ่ง สูบที่ทำตลาดในบ้านเราอย่าง ซี ไอ เอฟ 300 Randy KLR หกห้าศูนย์ แล้วก็ Himalayan สี่ห้าศูนย์ ไปแล้ว ก็ได้รับความสนใจเยอะมากๆนะครับ แต่ละคนก็จะมีแนวคิดทัศนคติ แล้วก็มีทางเลือกที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยทาง Kawasaki พี เจ Motor ได้ทักแชทมาบอกผมนะฮะว่าล่าสุดเนี่ย KLR หกห้าศูนย์ นั้นได้มีการปรับโปรโมชั่นใหม่ โดยมีการใส่กิฟต์ให้มาถึง เจ็ดหมื่น บาท เลยทำให้ KLR หกห้าศูนย์ นั้นมีราคาค่าตัวไม่ถึง สองแสน ซึ่งผมมองว่าข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับใครที่สนใจ KLR หกห้าศูนย์ นะครับ แต่ทีนี้หลายคนอาจจะมีการตั้งข้อสงสัยเนาะว่าการลดราคาขนาดนี้นะมันเป็นการลดล้างสต็อกหรือเปล่า หรือว่าถ้าเกิดมีการลดล้างสต็อกจริงๆเนี่ย KLR หกห้าศูนย์ จะยังน่าใช้ไหม หรือยังไง เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jast Sreepomsa Channel นะฮะ อย่างที่พูดไปในต้นคลิปเนาะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเรื่อง KLR หกห้าศูนย์ นะครับว่าทำไมถึงลดราคาอะไรกันขนาดนี้ ซึ่ง KLR หกห้าศูนย์ นั้นเขาจะมีรุ่นย่อยมากถึง สี่ รุ่นนะครับ แล้วก็รุ่นที่มี gift voucher มากที่สุดเนี่ยก็คือรุ่นเริ่มต้น หรือว่า KLR หกห้าศูนย์ รุ่น non ABS ซึ่งรุ่นนี้นะราคาหน้าเว็บไซต์จะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แต่ว่า gift voucher ใหม่เนี่ยของเดือนมีนาเนี่ยทาง Kawasaki ปรับเพิ่มเป็น เจ็ดหมื่น บาท ก็เลยทำให้ราคาตัวรถเนี่ยถ้าเกิดเราซื้อเงินสดนั้นจะเหลือเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ซึ่งราคานี้ยังไม่รวมพวกประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วก็ทะเบียนพรบมูลค่าอีก สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆคือโปรโมชั่นใหม่เนี่ยมีมูลค่ามากถึง เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทเลยนะครับ ก็คือให้ของแถมแบบเยอะมากๆนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วเขาก็จะมีแค่สีเดียว เป็นสีเฉพาะของเขาก็คือสีเหลือง ซึ่งไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมถึงเรียกว่าสีเหลือง เพราะว่าที่เวอร์ชัวเนี่ยเขาจะเขียนว่า Solar Yellow แต่เวลาเราไปมองจริงๆเนี่ยเราจะมองออกเป็นสีส้มๆ ซึ่งส่วนตัวผมเองผมก็จะเรียกรุ่นนี้ว่าสีส้มด้วย เพราะว่าจริงๆมันก็ดูเป็นสีส้มนั่นแหละ ส่วนรุ่นถัดมาเนี่ยก็จะเป็น KLR หกห้าศูนย์ ที่มีระบบ เอ บี เอส ซึ่งรุ่นนี้ก็จะมีราคาแพงขึ้นจากรุ่นไม่มี เอ บี เอส เพียง เจ็ดพัน บาท ก็คือราคาหน้าเว็บไซต์นั้นจะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท และรุ่นนี้เขาก็จะมีสีเฉพาะเป็นของตัวเองก็คือสีทรายนะครับ ในเวอร์ชัวเนี่ยทาง Kawasaki เขาจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า Sand Khaki ก็คือสีน้ำตาลนะครับ แต่ว่าเวลาผมมองดูเนี่ยมันก็น้ำตาลอยู่แหละ แต่มันจะออกไปทางกากีมากกว่า ซึ่งสีนี้ได้รับความนิยมมากๆนะครับ แต่ว่าสำหรับรุ่นนี้จะมีกิฟต์ส่วนลดเพียง สองหมื่น บาทเท่านั้นนะฮะ เลยทำให้ราคาตัวรถนั้นอาจจะลดลงมาไม่เยอะนะครับ ก็คือจาก สองแสนหกหมื่นแปดพันห้าร้อย ลดลงมาเหลือ สองแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อย แต่ว่าประกันภัยชั้นหนึ่งทะเบียนพรบก็ยังเท่ากันกับตัวเริ่มต้นก็คือ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทอยู่นะฮะ แต่ว่า สองรุ่นที่ไล่มาเนี่ยเขาจะยังไม่มีชุดแต่งพวก crash bar ไฟสปอตไลท์หรือว่ากระเป๋าข้างซ้ายขวานะครับ ซึ่งรุ่นที่จะมีอุปกรณ์ที่ว่าไปเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นรุ่น KLR หกห้าศูนย์ Adventure ซึ่งในรุ่น Adventure เนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็น สอง รุ่น ก็คือรุ่นที่ไม่มี เอ บี เอส กับรุ่นที่มี เอ บี เอส ซึ่งทั้งสองคันเนี่ยก็จะมีสีแบบเดียวกันเลยนะครับ ก็คือสีดำด้านแล้วก็เป็นสีลายพราง ซึ่งในรุ่นที่ไม่มี เอ บี เอส เนี่ยเขาจะมีราคาค่าตัว สองแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท ซึ่งรุ่นนี้ทาง Kawasaki จะให้ gift voucher หกหมื่นห้าพัน บาท พอมาลบราคาตัวรถที่อยู่ในหน้าเว็บไซต์ สองแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทแล้ว ราคารับรถจะเหลือเพียง สองแส สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ซึ่งผมมองว่าราคาใหม่มันน่าสนใจมากๆเลยนะฮะ สองแสนสอง สองแสนสาม แต่ว่าได้ปี๊บข้างซ้ายขวาได้ crash bar ได้ไฟสปอตไลท์ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นตัวท็อปก็คือ KLR หกห้าศูนย์ Adventure นี่แหละ แต่ว่าจะมี เอ บี เอส เพิ่มเข้ามา ซึ่งราคาค่าตัวนั้นก็จะอยู่ที่ สามแสนถ้วน แต่ว่าไฮไลท์ที่ผมคิดว่าน่าสนใจเนี่ยจะมีอยู่ สอง รุ่นนะครับ ก็คือรุ่นเริ่มต้นนะครับ KLR หกห้าศูนย์ ที่ไม่มี เอ บี เอส คันสีเหลืองหรือว่าสีส้มที่ผมเข้าใจเนี่ยรุ่นนี้มันน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าราคาไม่ถึง สองแสน แต่ว่าเราจะได้รถพิกัดเครื่องยนต์มากถึง หกร้อยห้าสิบ ซีซี ซึ่งจริงอยู่นะครับว่าเครื่อง KLR หกห้าศูนย์ นี้จะเป็นแบบ หนึ่ง สูบก็จริง แต่เนื่องจากปริมาตรกระบอกสูบมันเยอะขนาดนี้เนี่ย ก็เลยทำให้ตัวรถนั้นมันมีแรงบิดที่สูงนะครับ ก็คือสามารถให้แรงบิดได้มากถึง ห้าสิบสาม นิวตันเมตร ที่รอบเครื่องเพียง สี่พันห้าร้อย รอบเท่านั้นนะฮะ ก็คือรอบเครื่องนี่ต่ำมากนะครับ เราสามารถใช้เกียร์หนึ่งแล้วก็ขี่เขาลากขึ้นดอยแบบยาวๆได้แบบสบายๆนะครับ ถึงน้ำหนักตัวรถของเขาเนี่ยในรุ่นเริ่มต้นนั้นจะมีน้ำหนักเยอะหน่อยนะครับ ก็คือ สองร้อยสิบเอ็ด กิโลกรัม ถามว่าหนักไหมก็หนักอยู่นะครับ แต่เนื่องจากเครื่องยนต์ที่มันมีขนาดใหญ่เนี่ย ทาง Kawasaki เลยจำเป็นต้องดีไซน์ตัวรถให้มันมีความแข็งแรงสูง อย่างตัวเฟรมรถก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น สวิงอาร์มหลังอาจจะมีดีไซน์ที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็คือเป็นแบบกล่องสี่เหลี่ยม แต่ว่ามันก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ส่วนโช้คอัพด้านหน้านั้น ก็เป็นโช้คอัพ Tele ที่มีขนาดแกนโช้คใหญ่มากถึง สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดน่าสนใจของ KLR ก็คือด้วยความที่เขาเป็นรถแนว Adventure ที่ทาง Kawasaki ให้น้ำหนักมาทางลุยมากกว่า Touring ซึ่งเราก็จะเห็นได้จากขนาดของวงล้อด้านหน้าที่เป็นล้อซี่ลวดแบบ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว มากับยางแบบกึ่งทางดินนะครับ ยาง Off Terrain ซึ่งยางแบบนี้สามารถขี่ได้ทั้งทางดำแล้วก็ทางดิน ส่วนระยะยุบของโช้คอัพก็มีระยะยุบมากถึง สองร้อย มิลลิเมตร ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นน้องๆ Enduro นะครับ แต่ว่าจะมี body แล้วก็ขนาดของตัวรถที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ซึ่งเกิดเราจะเอาไปลุยเนี่ย เราอาจจะต้องฝึกฝนทักษะในการขับขี่แนว Enduro ขึ้นมานิดนึงนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมว่าไม่ยากนะครับ ถ้าเราจับบ่อยๆ แล้วก็กล้าที่จะเอาไปขี่ลุยบ้าง เก็บชั่วโมงการขับขี่จากขี่ทางดินธรรมดา แล้วก็เริ่มขยับ step ความยากขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าเกิดเราขับขี่แบบนี้บ่อยๆ ผมเชื่อว่าไม่นานนะครับ เราจะควบคุมตัวรถได้สนุกนะฮะคือผมจะไม่พูดว่ามันขี่ง่ายนะครับ เพราะว่ามันก็ยังเป็นรถที่หนักอยู่เนาะ สองร้อยสิบเอ็ด กิโลกรัม แล้วก็ความสูงเนาะ ลืมพูดไปเลย ความสูงเบาะนั้นจะอยู่ที่ แปดสิบสี่ เซนติเมตร ซึ่งส่วนตัวผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ย เวลาขึ้นคล่อมนั้นผมเขย่งปลายเท้าทั้งสองข้างนะครับ ซึ่งถ้าจะบอกว่ามันขี่ง่ายเนี่ยก็คงจะโกหกนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ขี่ยากเกินความสามารถของการฝึกฝนเราแน่นอน ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นที่น่าสนใจเช่นกันก็คือในรุ่น Adventure นะครับ ซึ่งตอนที่ผมไปทดสอบที่ Kawasaki พี เจ Motor เนี่ย ผมก็ได้ลองรุ่นนี้แหละ ซึ่งส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าราคาใหม่เนี่ย ที่ให้ Gift Voucher มากถึง หกหมื่นห้าพัน เลยทำให้ตัวรถนั้นลดลงมาเหลือเพียง สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย ผมว่ารุ่นนี้น่าใช้มากๆนะครับ ก็คืออย่างที่พูดไปเมื่อกี้เนาะ ถ้าเกิดจะเอาไปลุยเนี่ยมันก็ลุยได้นะครับ แต่เอาจริงๆนะครับ ผมว่าลักษณะการใช้งานที่เหมาะสมกับ KLR หกห้าศูนย์ เนี่ยน่าจะเป็นแนว touring มากกว่านะครับก็คือมันลุยได้อยู่แหละอย่างที่ว่าไปแต่มันอาจจะหนักอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็นในแนวเดินทางไกลเนี่ยผมว่ารุ่นนี้คุ้มกับเงินที่สุดนะฮะเพราะว่าจากเครื่องยนต์ที่มีขนาดมากถึง หกร้อยห้าสิบ ซีซีเนี่ยเหลือกินเหลือใช้นะครับสามารถขี่ยืนพื้นความเร็ว หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ โดยใช้รอบเครื่องต่ำๆได้แบบสบายๆแล้วก็ในรุ่นนี้นะก็จะได้กระเป๋าเดินทางนะครับถึงขนาดเนี่ยอาจจะได้ไม่ใหญ่มากนักแต่เนื่องจากเป็นกระเป๋าของ Kawasaki เนี่ย body shape หรือว่าความลงตัวของดีไซน์ตัวรถนั้นผมว่ามันพอดีนะครับเราอาจจะมีการเพิ่มกระเป๋ากันน้ำเป็นขนาดสักหกสิบลิตรนะกระเป๋าเหลืองอะมัดใส่ด้านท้ายเข้าไปอีกใบหนึ่งก็เพียงพอนะครับกับการเดินทางไกลส่วนถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยนี่แหละก็คือจุดขายหลักของ KLR ก็คือส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวรถมันมีน้ำหนักเยอะเนี่ยก็คือขนาดของถังน้ำมันนะครับที่ทาง Kawasaki มันใส่แบบประชดนะครับก็คือขนาดใหญ่มากถึง ยี่สิบสาม ลิตร ซึ่งหนึ่งถังเนี่ยเราสามารถเดินทางได้เกิน สี่ร้อย กิโลเมตรนะครับก็คือมันเป็นขนาดถังน้ำมันที่เหมาะกับการเดินทางไกลมากๆบวกกับการใส่ crash bar ซ้ายขวาบนล่างก็จะช่วยให้เรามั่นใจเวลาเราไปขี่ทางดินทางลูกรังเดินทางไกลๆเนาะแล้วก็ที่สำคัญมากเลยไฟสปอตไลท์นะครับซึ่งไฟที่ทาง Kawasaki ใส่ให้มาเนี่ยมันจะไม่ได้แยงตาเหมือนไฟสปอตไลท์ทั่วไปนะครับเขาจะมี cut off แล้วก็มีการปรับตำแหน่งที่มันเหมาะสมกับการใช้งานมากขึ้นบวกกับเบาะรถนะครับที่ถึง KLR หกห้าศูนย์ เนี่ยเวลาเรามองไปมันอาจจะดูเหมือนรถ Enduro ก็จริงแต่ความเป็นจริงแล้วเบาะนั่งของเขาเนี่ยนั่งสบายมากๆนะครับมีทั้งความนิ่มแล้วก็มีทั้งขนาดความกว้างของเบาะที่เหมาะกับการขี่เดินทางไกลบวกกับอีกเรื่องนึงนะครับเรื่องของน้ำหนักตัวรถเนี่ยจริงอยู่ว่าในรุ่น Adventure เนี่ยมันจะหนักกว่าเนื่องจากเขามีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นใช่ไหมก็เลยอาจจะมีน้ำหนักมากถึง สองร้อยยี่สิบสาม กิโลกรัมแต่ว่าข้อดีของรถที่มีน้ำหนักเยอะเนี่ยก็คือว่าเวลาเราขี่ที่ความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยเนี่ยสัก หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยตัวรถมันก็ยังนิ่งอยู่นะครับถึงวงล้อด้านหน้าจะเป็นล้อซี่ลวดขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วแต่ว่าอาการหน้าเลื้อยหน้าส่ายเหมือนที่เกิดขึ้นกับพวกรถวิบากทั่วไปเนี่ยก็แทบไม่มีเลยนะครับซึ่งความเร็วสูงสุดของรถคันนี้เนี่ยมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับแต่ว่าช่วงความเร็วเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยมันอาจจะสั่นหน่อยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออัตราการบริโภคน้ำมันนะครับสำหรับใครที่ใช้งานอยู่เนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าถ้าเกิดขี่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยจะกินแบบ สิบหก สิบเจ็ด กิโลลิตรเลยนะครับก็คือเปลืองมากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใช้ความเร็วลงมาเหลือสัก หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กิโลลิตรได้แบบสบายๆนะครับซึ่งส่วนตัวผมนะผมมองว่าความเร็ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยเป็นความเร็วที่เหมาะสมกับการใช้งานของ KLR หกห้าศูนย์ ที่สุดนะฮะแล้วก็เผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อเบรกเผื่อจำเป็นฉุกเฉินเนาะ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับรถขนาดนี้เป็นการลดล้างสต็อกหรือเปล่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าจากกฎหมายใหม่ปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไปเนี่ยรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นเลยจะต้องมีระบบเบรก เอ บี เอส เข้ามาก็เลยทำให้ทั้งสองรุ่นเนี่ยทาง Kawasaki เลยต้องอัด gift voucher เยอะๆเพื่อเป็นการระบายรถออกแต่สำหรับรุ่นที่มี เอ บี เอส ทั้ง KLR หกห้าศูนย์ แล้วก็ KLR Adventure เนี่ยจะยังมีจำหน่ายต่อไปอย่างแน่นอนนะครับคือพูดง่ายๆว่าเขาจะเคลียร์รุ่นที่ไม่มี เอ บี เอส ออกนั่นแหละก็เลยมี gift voucher หรือว่าส่วนลดให้เยอะหน่อยส่วนรุ่นที่มี เอ บี เอส เนี่ยเขาก็จะทำตลาดต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นถามว่า KLR หกห้าศูนย์ จะเลิกขายไหมก็คงไม่นะครับไม่เลิกขายแน่นอนเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยก็เป็นประเทศที่ผลิต KLR หกห้า ห้าสิบ ส่งไปจำหน่ายทั่วโลกด้วยนะครับ ซึ่ง KLR เนี่ยผลิตในประเทศไทยเรามาเป็น ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งมาจำหน่ายจริงอย่างเป็นทางการในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นในเรื่องของ part ชิ้นส่วนอะไรต่างๆเนี่ยยังมีต่อไปอย่างแน่นอนนะครับ ถึงศูนย์บริการหลาย ๆ ที่เขาจะมีการปิดตัวลงไปบ้างนะครับ แต่สำหรับศูนย์บริการที่ยังอยู่ได้เนี่ยถ้าเกิดเราไปเจาะลึกดูจริง ๆ เนี่ยจะเป็นเถ้าแก่ใหญ่ในพื้นที่นะครับ ซึ่งเถ้าแก่หลายคนเนี่ยเขาก็จะมีการดำเนินธุรกิจหลายอย่างอยู่แล้วนะครับ ถึง Kawasaki จะมียอดจำหน่ายน้อยลง เขาก็ยังมีmargin จากส่วนอื่นๆเข้ามานะครับ ซึ่งเถ้าแก่หลายคนเนี่ยเขาก็มีการปรับตัวอยู่แล้วนะครับ แต่ผมเชื่อว่าสำหรับเถ้าแก่ที่เขามีศักยภาพเนี่ยยังไงเขาก็ต้องบริหารจัดการเก็บกลุ่มฐานลูกค้า Kawasaki ไว้แน่นอนนะครับ ซึ่งอย่าง Kawasaki พี เจ Motor เองเนี่ยไม่ใช่เพิ่งมาเปิดโชว์รูมขายแค่บิ๊กไบค์นะครับ จริงๆเขาขายมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ สามสิบ ปีก่อนเลยนะ ตั้งแต่สมัยเป็นรถเล็กเป็น เค อาร์ เป็น Kaze เป็น เค เอส อาร์ แล้วก็มาเป็นบิ๊กไบค์ในปัจจุบันเนี่ยทาง Kawasaki พี เจ Motor ก็ได้มีการปรับตัวมาโดยตลอด ซึ่งถึงกระแสรถบิ๊กไบค์จะมีการ drop ตัวลงไปบ้าง แต่เขาก็ยังคงมีการเก็บสต็อกอะไหล่เพื่อรักษาฐานกลุ่มลูกค้านี้ไว้อยู่นะครับ คือส่วนตัวผมนะ ผมยังมั่นใจใน Kawasaki อยู่นะครับ เพราะว่า Kawasaki นั้นในประเทศไทยเราเองก็ยังเป็นประเทศผลิตและก็ส่งออก ถึงยอดจำหน่ายอาจจะลดลงก็จริง แต่margin มันก็ยังได้อยู่นะครับกำไรยังคงได้อยู่ ยังไงธุรกิจก็ดำเนินต่อไปได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าโชว์รูมแต่ละโชว์รูมเนี่ยอาจจะมีวิธีการบริหารจัดการที่แตกต่างกันไป บางโชว์รูมไม่ไหวเขาก็อาจจะต้องปิดตัวไปเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ว่าสำหรับ Kawasaki พี เจ Motor เนี่ยไม่ไปไหนหรอก ก็ยังอยู่ที่โชว์รูมหน้าสนามบินเหมือนเดิมนี่แหละ ส่วนเรื่องเงินดาวน์เงินผ่อนนั้นผมอยากจะให้ติดต่อกับทางฝ่ายขายดีกว่าเนาะ เพราะว่าลูกค้าแต่ละท่านก็จะมีสภาพการเงินที่แตกต่างกัน ก็เลยจะทำให้เงื่อนไขของทั้งอัตราดอกเบี้ย ทั้งจำนวนงวด ทั้งจำนวนเงินดาวน์เนี่ยแตกต่างกันไปด้วย ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจ Kawasaki KLR หกห้าศูนย์ ทั้ง สอง รุ่นนี้นะฮะ หรือแม้แต่รุ่นอื่นๆของ Kawasaki ซึ่งช่วงนี้ก็ได้มีการปรับ gift voucher สูงขึ้นเยอะนะครับ ก็สามารถโทรศัพท์มาติดต่อกับทางฝ่ายขายของ Kawasaki พี เจ Motor ตามเบอร์โทรด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ